สวัสดีครับ วันนี้ครับบ่าวชัยภูมินะครับ จะพาทุกคนมาดูกล้วย อายุ สามเดือนนะครับ ปลูกได้สามเดือนแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ สงกรานต์นะครับ วันนี้ก็กลางเดือน กรกฎานะครับ ครบสามเดือนพอดีนะครับ เรามาดูว่า กล้วยสามเดือนนะครับ ว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับนะที่อิสราเอลนะครับ กล้วยที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นกล้วยหอม คาเวนดิชนะครับ เป็นกล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ปลูกที่อิสราเอลนะครับ นี่ครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ไปปลูกเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับ ระยะแถวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็สี่เมตรนะครับ ส่วนระยะกอก็อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบนะครับ หนึ่งกอนะครับเขาจะปลูกที่ สามต้นหรือสี่ต้นนะครับแล้วแต่เขาจะปลูกนะครับ กล้วยสามเดือนนะครับเขาทำอะไรไปบ้างนะครับที่อิสราเอลนะครับ เขาก็จะทำการนะครับ ตัดใบนะครับแต่งใบนะครับ สังเกตดูนะครับใบข้างล่างจะโล่งนะครับ เขาจะตัดใบออกนะครับ ตัดใบเพื่อให้ต้นกล้วยนะครับ มันยืดตัวขึ้นนะครับ ครับเราตัดใบด้านล่างออกนะครับ ประมาณสัก สี่ห้าใบก่อนนะครับแรกๆนะครับ แล้วก็จะทำการ ฆ่าหน่อนะครับตัดหน่อทิ้งนะครับ เนี่ย ก็จะเหลือไว้แค่หน่อสองหน่อพอนะครับนี่ ที่เหลือตัดทิ้งให้หมดนะครับ ตัดแล้วก็ใช้น้ำมันนะครับ ฉีด ฆ่าเข้าไปนะครับให้มันตายนะครับนี่ครับ มันจะเน่าตายไปแบบนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะเหลือไว้หนึ่งหน่อสองหน่อพอนะครับ ทำไมเขาถึงต้องตัดนะครับเพราะว่า เขาจะให้กล้วยมันโตก่อนนะครับ เพื่อให้กล้วยมันได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับ เขาจะต้องตัดใบทิ้งก่อนนะครับ ตัดใบตัดหน่อนะครับ หนึ่งต้นก็เอาไว้ หน่อหนึ่งหรือสองหน่อพอนะครับ นอกนั้นเขาจะตัดทิ้งให้หมดนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ใบตรงนี้ครับตัดออกให้หมดครับ เหลือไว้ นิดหน่อยพอนะครับ สวยงามครับสามเดือนนะครับ ความสูงก็ประมาณ สองเมตรได้นะครับเกือบสองเมตรแล้วแหละ สามเดือนเท่านั้นนะครับ หญ้าก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาถอนนะครับ มาถอนออกเอานะครับนี่ เราต้องถอนทิ้งเอานะครับเราจะยังไม่พ่นยานะครับ เพราะว่ากล้วยมันเล็กอยู่นะครับถ้าเราพ่นเราจะพ่นเฉพาะ ร่องกลางแบบนี้นะครับ ใต้กอกล้วยแบบนี้เราจะยังไม่พ่นยานะครับ ครับ นี่ครับกล้วยสามเดือนที่อิสราเอลนะครับ หนึ่งกอหนึ่งหลุมสามต้นนะครับ นี่ครับปลูกเป็นแบบนี้ครับเป็น เฉียงกันแบบนี้นะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ ครับสวยงาม ครับ กล้วยหอมคาเวนดิชอิสราเอลนะครับ สายน้ำก็จะมีสามเส้นนะครับ น้ำปุ๋ยนะครับปล่อยมากับ สายน้ำหยดทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับนะ อากาศร้อนมากนะครับ นี่ขนาด ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเนี่ย อาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลยครับ นะครับ ระบบน้ำนะครับ ท่อเมนหลักนะครับ สามนิ้วนะครับ แล้วก็มาแยกออกเป็นสามทางนะครับ แบบนี้นะครับ แยกออกฝั่งซ้ายขวานะครับ ความยาวก็ประมาณ แต่ละช่วงนะครับประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับ ห้าสิบเมตรแล้วก็แบ่งครึ่งอีกแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือระบบ น้ำระบบโรงเรือนนะครับเขาปลูกในโรงเรือนนะครับที่อิสราเอล นะครับ มีผ้ามุ้งครอบไว้นะครับ ประโยชน์ของผ้ามุ้งก็มีหลากหลายมากมายนะครับ ทั้งลดแสงแดด แรงลดแรงลมนะครับได้หมดนะครับ เพราะว่าแดดที่อิสราเอลแรงนะครับ โอ้ละสามต้นครับนี่ นู่นยาวนู่นเลยครับนะ ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยครับสวยงามมากครับ โอ้ตรงนี้หญ้าขึ้นเต็มแล้วครับ นี่ครับกล้วยเพาะเนื้อเยื่อครับ ปลูกง่ายครับ รอด โอกาสรอดสูงด้วยนะครับเพาะกล้วย เพาะเนื้อเยื่อนะครับ เวลาโตความโตมันก็จะโตเท่าๆกันนะครับอายุเท่าๆกันนะครับ เวลามันออกปีออกเครือก็จะออกไล่ๆกันเลยนะครับ กล้วยพวกนี้มันจะอยู่ไม่ลึกนะครับเหมือนมันตั้งไว้บนดินเฉยๆนะครับนี่ นี่ เอามันอยู่ตื้นเองครับนี่ เดี๋ยวนี้เป็นปลูกสี่ต้นนะครับอันนี้เป็นรอบนอกนะครับรอบถนนนะครับ ก็จะมีถนนขั้นกลางนะครับ เพื่อที่ใช้สำหรับรถ เข้ามา ตัดกล้วยนะครับเวลาเราตัดกล้วยก็ขี่รถเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วเราก็แบกมาใส่รถนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะปลูกสี่ต้นนะครับข้างถนนนะครับ เพื่อเป็น แนวกันลมด้วยนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น สามต้นนะครับ โอ้หญ้าขึ้นเยอะแล้วครับเดี๋ยวสงสัยคงได้มาถอนหญ้าอีกแน่เลยนะครับนี่ นะครับ พามาชมสวนกล้วยนะครับอายุเพียงสามเดือนเท่านั้นนะครับนี่ สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกล้วย ที่มันปลูกได้หนึ่งปีเต็มนะครับตอนนี้มันออกเครือเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อันนี้พามาชมตรงแปลง สามเดือนก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก็เป็นแปลงปลูกใหม่นะครับเพิ่งปลูกไปนะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกอีกข้างๆอีกนี่ครับปีนี้ปลูกกล้วยเยอะมากครับ ขึ้นหลายแปลงเลยนะครับปีนี้ สามสี่แปลงนะครับปีนี้ นี่ครับ บรรยากาศสวนกล้วย ที่อิสราเอลนะครับนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับจัดการระบบจัดการของเขานะครับ เป็นระเบียบนะครับ กล้วยก็สูงก็งามนะครับ ปุ๋ยดีดินดีนะครับน้ำดีนะครับ สภาพอากาศก็เอื้ออำนวยนะครับ นี่ครับกล้วยเขาชอบอากาศแสงแดดแบบนี้นะครับ เขาไม่ชอบอากาศหนาวนะครับ เหมือนอากาศเหมือนบ้านเรานะครับ อากาศบ้านเราก็เหมือนกันนะครับชอบ แบบนั้นนะครับกล้วย ปลูกง่ายโตง่ายนะครับ กล้วยหอมคาร์บดิสนะครับมันจะดีอย่างหนึ่งครับมันจะไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่นะครับ มันแข็งแรงนะครับ มันไม่เหมือนกล้วยบ้านเรา ถ้าเป็นกล้วยหอมทองบ้านเราโรคมันจะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนกล้วยหอมคาร์บดิสนี่ มันจะไม่ค่อยมีโรคครับแต่บ้านเรายังไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ บ้านเรานิยมกล้วยหอมทองมากกว่านะครับ กล้วยพวกนี้ครับเขาจะส่งแถบยุโรปกันนะครับ แถบยุโรปเขาต้องการเยอะนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ สวยงามสวยงาม ในคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย